สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่ที่พัทยาครับผม หมู่บ้านชาวเขาครับผม นี่ครับบริเวณโดยรอบของสวนหมู่บ้านชาวเขาของเรานะครับผม ก็บริเวณตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นที่เดินของช้างนะครับทุกคน ก็เป็นบริเวณที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสามารถเดินได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 60 เที่ยว 70 เที่ยวนะครับ ต่อเชือกนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ละครั้งก็เยอะมากนะครับ เป็น 300-400 บัสนะครับ ต่อ 1 วันนะครับ บริเวณโดยรอบที่ถ้าทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นทางเดินของช้างนะครับ ที่พานักท่องเที่ยวเดินติดๆๆกันนะครับ เพราะว่ามีช้างประมาณ 50 กว่าเชือกนะครับ เมื่อก่อนก็จะเดินต่อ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 แถวกันไปนะครับผม หนึ่งเชือกวันไหนที่แขกเยอะจริงๆนะครับ ถึง 200 300 บัส 400 บัสอย่างเงี้ยก็หนึ่งเชือกก็จะอยู่ประมาณ 50 เที่ยวนะครับ นี่ก็บริเวณหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับผม นี่ครับกะเหรี่ยงคอยาวนะครับผม ทางนู้นก็ศาลประกำนะครับ ศาลประกำของหมู่บ้านชาวเขาครับทุกคน นี่นะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงช้างใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีช้างมัดอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ มีอยู่ 3 เชือกนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นที่เวลาฝนตกอะไรเงี้ยก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ ช้างก็จะเต็มตรงนี้เลยนะครับ เวลาทำงานกันนะครับ ผมก็จะเดินออกไปนะครับ เดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าสามารถทำเที่ยวได้วันหนึ่งก็ 60 เที่ยวต่อเชือกนะครับผม นี่ครับ บริเวณก็อาจจะรกร้างบ้างนะครับผม นี่ครับ หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะครับ ไม่ใช่กะเหรี่ยงรวมมิตร กะเหรี่ยงคอยาวนะครับ นี่ก็พามาดูคุณยายแก้วตานะครับ นู่นคุณยายครับผม พามาดูคุณยายแก้วตากันนะครับผม เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะมีคนที่เขาจะซื้อคุณยายแก้วตานะครับ สิ้นเดือนนี้เห็นว่านัดกันไว้ว่าจะมานะครับ นัดกันไว้ว่าจะมาดูคุณยายแก้วตานะครับ แล้วก็จะตกลงซื้อขายกันยังไงนะครับผม ก็อีกประมาณสองสัปดาห์นะครับผม ก็จะสิ้นเดือนก็จะมานะครับ โทรติดต่อกันเรียบร้อยนะครับผม ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญอีกหลายๆท่านนะครับ ที่ติดต่อมานะครับ ก็รอดูว่าคุณยายแก้วตาจะได้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ ภาคเหนือหรือว่าภาคใต้นะครับ ก็รอเป็นกำลังใจให้กับคุณยายแก้วตาด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าคุณยายจะได้ไปอยู่ทางเหนือหรือทางใต้นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณยายแก้วตาด้วยนะครับผม บริเวณตรงนี้ก็ มีคุณยายแก้วตากับ สีไพรนะครับ แต่คุณยายสีไพรนู้นเห็นแต่หลังนะครับ เพราะว่า หญ้าขึ้นสูงมากนะครับ มองไม่เห็นคุณยายสีไพรแล้วนะครับ ทุกคน ครับ คุณยายสีไพรอยู่ข้างในนะครับ ผม อยู่คนละฝั่งกับคุณยายแก้วตานะครับ ผมส่วนน้องใหม่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ คุณยายแก้วตานะครับ ทุกคน บรรยากาศโดยรอบก็ ประมาณนี้นะครับ ก็รอดูว่าคุณยายจะได้ไปอยู่ที่ ภาคเหนือหรือภาคใต้นะครับ ผมก็ยังไม่ ก็รอสิ้นเดือนนี้แหละครับ ผมจะได้มี ผู้ใหญ่ใจดีเขามาดูคุณยายนะครับ ผม นี่ก็ลูกสาวครับน้องใหม่ก็เริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยๆครับ ผมสมบูรณ์ขึ้นทุกวันทุกวัน ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้กับช่องน้องใหม่ Family ด้วยนะครับ ผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ